ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนนะครับได้รับเกียรติจากผู้ร่วมรายการของเราวันนี้นะครับดรกมลชัยคชชาผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหกอยู่ในรายการของเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับผมท่านครับเริ่มต้นคงจะได้พูดคุยกันก่อนนะครับเบื้องต้นคงจะต้องขอทราบสถานการณ์การเกิดไฟป่าในขณะนี้ครับท่านครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดี ครับ ก็ พื้นที่ในความรับผิดชอบของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหก นะครับดูแลสามจังหวัดก็คือจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็จังหวัดลำพูน
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะคุยกันเน้นไปที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดลำพูนกันแล้วกัน
ครับ
นะครับส่วนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็จะมี สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหกสาขาแม่เสลียง
ครับ
เขาเป็นผู้รับผิดชอบพื้นที่นะครับ สถิติและสถานการณ์การเกิดไฟของ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหกในปัจจุบันเนี่ย นะครับจะพบว่า เรา มี การพบจุดกำเนิดไฟ
ครับ
นะครับหรือฮอตสปอตเนี่ย ขณะนี้นะครับเราพบอยู่เจ็ดร้อยประมาณเจ็ดร้อยจุดละ
ครับ
นะครับในสองจังหวัด
ครับดูจากกราฟนี้เลยนะครับในสถิตินะครับ
จากกราฟครับ ซึ่งสถิติปีที่แล้วเนี่ยทั้งปีนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเมษายนเนี่ยเราพบอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบสามจุดเท่านั้นเอง นะครับจะเห็นว่ายังมีระยะเวลาเหลืออีกเดือนเศษ
ครับ
แต่สถิติ ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับปีที่แล้ว
อืม
นะครับก็ ทำให้เราทราบว่าการเกิดไฟในปีนี้นะครับฮอตสปอตได้ โชว์ภาพของจุดกำเนิดไฟมาก ทีเดียวนะครับ
ครับ
สำหรับสถิติการดับไฟก็เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ ในปีที่แล้วเนี่ยเราดับไฟจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเมษายน นะครับไป หนึ่งพัน กับสี่สิบห้า ครั้ง แต่ณปัจจุบันนะครับ เราดับไป หนึ่งพันยี่สิบห้า ครั้งแล้วเกือบจะเท่าสถิติปีที่แล้วแหละ
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วก็ ค่า พี เอ็ม สิบ เนี่ย ซึ่งเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่า พี เอ็ม สิบ สูงสุด นะครับถึง สองร้อยเก้าสิบสอง
ครับ
ซึ่งก็อยู่ในสภาวะที่ จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนล่ะ
ครับ
นะฮะ ทั้งๆที่เราก็มีเจ้าที่ ที่ แก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าอยู่ในพื้นที่นะครับแต่ว่า ถามว่ามีเพียงพอไหมสำหรับเจ้าที่ของเราสิบสี่สถานีเนี่ย
ครับ
นะครับที่เชียงใหม่ สิบสองสถานีแล้วก็ที่ลำพูนอีกสองสถานีเนี่ยก็ถือว่ายังน้อย
อืม
นะครับเรามีเจ้าที่ ที่ปฏิบัติงานนะครับดับไฟป่า เอาในภาคเหนือก่อนแล้วกันนะครับเรามีเจ้าที่ดับไฟป่าอยู่
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า นายเท่านั้นเอง นะครับแล้วเราก็มีราษฎรที่เป็นหมู่บ้านเครือข่าย อาสาสมัครป้องกันปัญหาหมอกควันไฟป่าอยู่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ คน
ครับ
นะครับ เฉพาะในส่วนของกรมอุทยานเนี่ย นะครับเราก็ได้จัดตั้ง กอ ที่ควบคุมพื้นที่สำคัญเอาไว้นะครับสำหรับเชียงใหม่เราก็จะมีอยู่สองกอหรือสองกองอำนวยการร่วม
ครับ
ก็คือที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนะครับซึ่งจะดูแลพระตำหนักภูภูภูพิงนะครับแล้วก็ที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับซึ่งก็จะดูแลบริเวณพระตำหนักผาตั้ง
ครับ
นะครับสอง สองพื้นที่นี้ที่จะไม่ยอมให้มีปัญหาไฟป่าเกิดขึ้นแต่เมื่อวานนี้
อืม
เอ่อ เมื่อตอนสัก หกโมงนะครับผมก็ได้รับรายงาน <coughs> จากหน่วยจากสถานีควบคุมไฟป่าเชียงใหม่นะครับซึ่งดูแลดอยสุเทพปุยว่าพบว่ามีไฟป่าเกิดขึ้นบริเวณใกล้ๆกับหน่วยพิทักษ์ป่าผาดำ
ครับ
นะครับซึ่งอยู่ตอนล่างของอุทยานดอยสุเทพปุยนะครับห่างจากพระตำหนักภูพิงไปสองกิโลสามกิโลประมาณสองกิโลเศษ
ครับผม
นะครับผมก็สั่งระดมเจ้าที่เข้าไปช่วยกันดูแลดับไฟแล้วผมก็เข้าไปในพื้นที่เองเมื่อวานนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวม้งดอยปุยนะครับนำโดยท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดและหมู่สิบสองนะพาลูกบ้านนะครับมาช่วยกันดับไฟแล้วก็ทางเจ้าที่ตำรวจก็มีรถฉีดน้ำดับเพลิงนะครับไปช่วยดับไฟแล้วก็เราก็ระดมเจ้าที่ของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยแล้วก็เจ้าที่จากสถานีควบคุมไฟป่าเชียงใหม่เนี่ยเข้าไปดับก็ใช้เวลาดับอยู่ประมาณสักชั่วโมงเศษหรือสองชั่วโมง
ครับ
ไฟก็สงบเสียหายไปประมาณสักสิบไร่ได้
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าเป็นเมื่อวานนี้ถ้าเป็นพื้นที่ป่าธรรมดาก็คงจะควบคุมไฟได้รวดเร็วแต่เผอิญเป็นป่าสน
ครับ อืม ครับ
เป็นป่าสนทีนี้เวลาไฟไหม้ใบสนเนี่ยมันเป็นพืชที่มีน้ำมันนะครับแล้วมันก็สามารถที่จะกระจายการเกิดไฟเนี่ยไปได้ในบริเวณกว้าง
ครับ
ครับเมื่อวานนี้เราก็ก็โชคดีครับที่ควบคุมไฟได้อย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นสดๆร้อนๆเลย
ครับ ก็ ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็น
<laughs> ครับ
เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้าพูดถึง เอ่อ การเกิดไฟป่า รวมถึงเมื่อสักครู่นี้จากเคสเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าได้รับความร่วมมือจากชุมชนจากในส่วนของชาวบ้าน
ครับ
มากพอสมควรทีเดียว
ชุมชุมชนนี่ถือว่าที่เราได้ไปสร้างเครือข่ายเอาไว้
ครับ
นะครับคือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยได้จัดงบประมาณ
อืม
เอามา
ครับ
สำหรับสร้างหมู่บ้านเครือข่าย
ครับ
ควบคุมและป้องกันไฟป่านะครับในจังหวัดในความรับผิดชอบของสำนักสิบหกเชียงใหม่เราเนี่ยได้มาทั้งหมดหกสิบเก้าหมู่บ้าน
ครับ
นะครับจะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยห้าสิบเจ็ดหมู่บ้าน เราก็จะสร้างเครือข่าย ชาวบ้านเอาไว้หมู่บ้านละสิบคน
ครับ
ก็แปลว่าในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราก็จะมีชาวบ้าน ที่จะคอยลาดตระเวนไฟนะครับแล้วก็คอยส่งข่าว นะครับแจ้งข่าวการเกิดไฟแล้วก็ ถึงที่สุดก็คือ ระดมชาวบ้านมาช่วยกันดับไฟเนี่ยมีอยู่ห้าร้อยเจ็ดสิบคน
ครับ
ที่เป็นชาวบ้าน
อืม
นะครับโดยได้รับ เงินสนับสนุนจากสำนักสิบหกเนี่ยโดยโดยกรม ส่งเงินมาให้หมู่บ้านละ ห้าหมื่น บาท
ครับ
นะครับแค่นั้นเองนะฮะแต่เขาก็ช่วยกันเต็มที่สำหรับลำพูนเรามีอยู่สิบสองหมู่บ้าน นะครับเราก็มีเครือข่ายที่เป็นชาวบ้านอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบคน นะครับที่ช่วยเราดับไฟ
ครับ
นอกนั้นก็เป็นหน่วยงานราชการ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้อง เอ่อต้องขอกราบกราบขอบพระคุณ ทุกหน่วยงานเลยนะครับที่เร่งระดมกำลังเข้ามาแก้ไขปัญหา ตามข้อบัญชาการ ของพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ท่านพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับโดย ทางฝ่ายทหารเนี่ย นะครับโดยกองทัพบกก็ได้ส่งเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ
ครับ
นะครับมาสำหรับ ขนบรรทุกน้ำขึ้นไปโปรย นะครับไปโปรยบริเวณพื้นที่ที่มีหมอกควันมากๆนอกจากนั้นก็ยังมีการส่งกำลัง นะครับโดย ท่านแม่ทัพภาคที่สาม
ครับ
อันนี้ได้ท่านได้สั่งการชัดเจนเลย นะครับ ให้หน่วยทหารในพื้นที่เนี่ย ลงพื้นที่ปฏิบัติการดับไฟป่า ร่วมกับเจ้าหน้าที่โดยตรงเลย
ครับครับ
นะครับ สำหรับในพื้นที่ที่ มีการตั้งกองบัญชาการเนี่ยหรือมีการตั้งกองอำนวยการดับไฟเนี่ย นะครับก็จะมอบ ทางจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะมอบให้กับท่านนายอำเภอ เป็น หัวหน้าศูนย์ นะครับสำหรับการบูรณาการกำลัง ลงไปดับในพื้นที่อำเภอซึ่งเป็น ลักษณะของ single command
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งถือว่าได้ผลมากอันนี้เราพิสูจน์มาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับซึ่งการให้ท่านผู้ว่ามีอำนาจเต็มในเรื่อง การสั่งการและการวางแผนในเรื่องการดับไฟเนี่ย นะครับเป็นลักษณะของ single command เนี่ย ทำให้ปัญหา ที่เกิดจากไฟป่าเนี่ยสามารถหยุดยั้งได้อย่างทันท่วงที
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ หน่วยงานทุกหน่วยงานเนี่ยได้มีโอกาสแล้วก็ได้มีส่วนร่วม ในการเข้ามาช่วยกันช่วยกันแก้ไขปัญหาซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีแต่กรมป่าไม้
ครับ
นะครับกรมอุทยาน แล้วก็เจ้าที่ของ ปภ
อืม
นะครับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพียง สามสี่ หน่วยงานนี้นะครับที่รับผิดชอบแล้วก็แก้ไขปัญหา แต่หลังจากที่ใช้ระบบ Single Command แล้วเนี่ยท่านผู้ว่าการจังหวัดก็บูรณาการกำลัง นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ของอสเอง เจ้าที่ของฝ่ายทหารของตำรวจนะครับอันนี้ต้องขอกราบขอบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งเลย
ครับ
นะครับที่ทำให้สถานการณ์ ปัญหาหมอกควันไฟป่าคลี่คลายลง นะครับ
ก่อนจะไปต่อในเรื่องของมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการดำเนินการ อยากจะเรียนถามท่านนะครับว่าในส่วนของการบูรณาการในความร่วมไม้ร่วมมือของหน่วยงานและองค์กรต่างๆ เหล่านี้อย่างที่เราได้ให้ข้อมูลไปนะครับ ในส่วนนี้เองถือว่ามีความสำคัญมาก อยากจะให้ท่านได้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งครับท่านครับ
ครับ ก็คือ ถ้าเป็นเรื่องความร่วมมือเนี่ยนะครับระดับของการความรับผิดชอบและการปฏิบัติงาน
อืม ครับ
ถ้าหากว่าเราได้รับความร่วมมือลงลึกไปจนถึงท้องถิ่น
ครับ
นะครับ ท้องถิ่นในที่นี้ก็เป็นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบล ท่านนายกเทศบาลนะครับ แล้วก็ เครือข่ายต่างๆนะครับที่แต่ละหน่วยงานหรือกระทรวงทบวงกรมได้จัดตั้งเอาไว้เนี่ย
ครับ
นะครับได้ไม่มีส่วนร่วมโดยเฉพาะในห้วงวิกฤตที่มีปัญหาไฟป่า
อืม
มันก็จะทำให้สถานการณ์ แล้วก็การแก้ไขปัญหาเนี่ยมันถูกจุด
ครับ
นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ย ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับ
ครับ
เอ่อเราเราแก้ไขปัญหาไฟป่ามาหลายปี
ครับ
นะครับโดยเราไปมุ่งเน้นกันเรื่องการดับไฟในพื้นที่ป่า
อืม
นะครับแต่หลายๆครั้ง หลังจากที่เราใช้ เทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี่ยมาตรวจพิสูจน์นะครับพื้นที่ที่เกิดไฟเนี่ย
ครับ
จะเห็นได้ว่า ฮอตสปอตนะครับ
ครับ
ที่เกิดในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติผาแดงอันนี้ผม สมมุติเอาไม่ใช่สมมุติ
ครับ
ขอยกให้เป็นเคสเป็นตัวแทนของพื้นที่นะครับโดยใช้พื้นที่อุทยานแห่งชาติผาแดง
ครับผม
บริเวณอำเภอเชียงดาว
ครับ
นะครับ หลังจากที่เราพบว่ามีฮอตสปอตเกิดขึ้นเนี่ยที่อุทยานแห่งชาติผาแดงเนี่ย ผมก็ให้เจ้าหน้าที่เขาเอาพิกัดของการเกิดไฟป่าเนี่ย
ครับ
นะครับมาพอตลงใน
อืม
แผนที่ภาพถ่ายทางทางอากาศ <coughs> นะครับ ซึ่ง โดยเรามีฐานข้อมูลอยู่หลายปีเหมือนกันนะครับ เรามีฐานข้อมูลอยู่หลายปี ก็ปรากฏว่าเมื่อทาบลงทาบพิกัดการเกิดไฟลงไปใน
ครับ
ข้อมูล แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พบว่าพื้นที่การเกิดไฟเนี่ยเป็นพื้นที่เกษตร
ครับ
นะครับเป็นพื้นที่เกษตร ถ้าถ้าถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ย แปลว่า ในพื้นที่เกษตรที่อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์
ครับ
มีการเผาเกิดขึ้น
อืม อันนี้คือ คือ
ไม่ได้เผาป่า
จาก อ่า จากในส่วนของภาพที่ ที่ทำให้เราเห็นตรงนี้
ฮะ ครับ
ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าในพื้นที่ป่าไม่มีไฟนะแต่ว่าจุดที่กำเนิดไฟเนี่ย
ครับ
การเกิดไฟ ในช่วงแรกๆนะครับ มันเกิดจากพื้นที่เกษตร
ครับ
ที่ อยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติหรือพื้นที่อนุรักษ์
อืม
แล้ว เจ้าของแปลงพื้นที่เกษตรนั้นน่ะ อาจจะไม่ได้มีความระมัดระวัง
ครับ
ในเรื่อง การทำแนวกันไฟเอาไว้ จนทำให้ไฟเนี่ยมันเกิดลุกลาม ออกจากพื้นที่เกษตรเข้าไปในพื้นที่ป่าธรรมชาติ
ครับผม
ตรงนี้เองฮะที่เกิดปัญหามากถ้าหากว่าท้องถิ่นเนี่ย นะครับเข้ามาดูแลแล้วก็ช่วยรณรงค์กับ พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ป่าหมายถึงว่าจะอยู่แบบถูกต้องไม่ถูกต้องเนี่ยค่อยว่ากันแต่อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ของเราเนี่ย
ครับ
หรือพื้นที่ป่าสงวนของเราเนี่ย ก็ต้องช่วยกันดูแลในเรื่องเกี่ยวกับ การเผา
อืม
นะครับซึ่งซึ่งเราก็ได้มีการจัด ห่วงเวลาการเผาเอาไว้แล้ว
ครับ
นะครับโดยท่านผู้อำนวยการ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ท่านเองก็ได้มีการจัดระเบียบการเผา
ครับ
เอาไว้ว่าช่วงเวลาที่ควรจะเผาเนี่ยก็คือต้องเป็นช่วงเวลาก่อนที่เราจะประกาศหกสิบวันอันตราย
อืม
นะครับก็คือก่อน
ก็คือมีมี มีเงื่อนระยะเวลาที่ชัดเจนอยู่แล้วจากตรงนี้นะครับครับ
ชัดเจนอยู่แล้ว นะครับช่วงนั้นเราก็เผา
ครับ
แล้วก็การเผาแต่ละครั้งเนี่ย นะครับก็ต้องให้ ทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้รับรู้รับทราบต้องแจ้งด้วยแล้วก็เรียนท่านนายอำเภอทราบว่าอ้าวในหมู่บ้านนี้ตำบลนี้เราจะเผาแล้วนะ
ครับ ครับ
ช่วงเวลานี้ ถ้าเราทำแบบนี้ นะครับปัญหาที่ ปล่อยให้ไฟลามเข้าไปในพื้นที่ป่าธรรมชาติเนี่ยก็จะไม่เกิดอันนี้คือปัญหาที่ที่ผมยกขึ้นมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งปัญหาเท่านั้นนะครับ
ครับ
ไม่ใช่แต่ไม่ได้ ไปกล่าวหาชาวบ้านว่าทำให้เกิดไฟฝ่ายเดียวไม่ใช่นะครับก็มีอีกหลายเคสเหมือนกัน
ครับ อืม
นี้ กรณีของ การเผาและปล่อยให้ลามเข้าไปในป่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องลงไปแก้ไขให้ถูกจุด
ครับผม
นะครับอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ก็คือ วันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย พระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยท่านพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณ
ครับ
ท่านก็ได้เดินทางมาที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีการติดตาม การปฏิบัติงานจากทุกหน่วยงานที่ร่วมกันแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า ก็ปรากฏว่าสิ่งที่ประจักษ์ชัด ในวันประชุมก็คือว่า ปัญหาของการเกิดไฟป่า ในภาคเหนือของประเทศไทยสิบ สิบจังหวัดไม่ใช่ภาคเหนือสิบจังหวัดของของภาคเหนือเนี่ย ปัญหาที่เกิดจากการหาของป่า
ครับ
สูงสุดถึงประมาณเกือบ
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์
เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะอันนี้ในภาพรวมของของสิบจังหวัดภาคเหนือ
ครับ ในภาพรวม ครับ
แต่สำหรับจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยปัญหาที่ทำให้เกิดไฟป่าที่มาจากการเก็บหาของป่าเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้ถือว่ามีตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ และเห็นถึงถึงถึงปัญหาด้วยครับ
ช้าสูงมาก ฉะนั้นเนี่ยวันนั้นพระท่านก็เลยท่านก็เลยได้สั่งการ
ครับ
ให้ อุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และป่าสงวนแห่งชาติเนี่ย
ครับ
ออกประกาศออกคำสั่ง
อืม
นะครับห้าม ไม่ให้ พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเข้าไปเก็บหาของป่า
ครับ
นะครับจนถึงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อืม
นะครับ
ครับ
จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
นะครับก็คือขอเวลาประมาณเดือนเศษๆเนี่ย
ครับ
ห้ามไปเก็บหาของป่าเลยเพราะว่าการเก็บหาของป่ามันเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดไฟป่าคือชาวบ้านเขาไปจุดไฟ
ครับ
เผาป่าพูดกันตรงๆนะครับ
ครับ อืม
ฉะนั้นขณะนี้ อุทยานแห่งชาตินะครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุกแห่งในสิบจังหวัดภาคเหนือ ก็ได้มีการประกาศ ออกเป็นคำสั่งของหัวหน้าอุทยานและหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ห้ามไม่ให้มีการจุดไฟแล้วก็ห้ามไม่ให้ราษฎรเนี่ยเข้าไปเก็บหาของป่าในพื้นที่ป่าโดยเด็ดขาดนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าไม่เชื่อฟังแล้วเจ้าที่จับกุม ก็จะมีโทษมีความผิดตามที่พรบกำหนดเอาไว้
ครับ นี่ถือว่า
นะครับซึ่งก็ค่อนข้างสูงโทษค่อนข้างสูง
นี่ถือว่าชัดเจนแล้วนะครับมีลายลักษณ์อักษรชัดเจนในเรื่องของการที่จะ
ฮะชัดเจน
เอ่อ แจ้งเตือนนะครับ
ครับ
ในการที่จะเข้าในพื้นที่เหล่านั้นด้วย
ครับชัดเจนแล้วก็
ครับ
ประเด็นที่ พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับที่ต้องขอความร่วมมือก็คือ ใน สถานการณ์ของการเกิดไฟในครั้งนี้นะครับของการมีไฟป่าในครั้งนี้นอกจากจะขอความร่วมมือไม่ไม่ไปจุดไฟแล้วนะครับจะต้องช่วยกันดับด้วยนะ
ครับ
จะต้องช่วยกันดับด้วย โดย ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านนายกอบตท่านนายกเทศบาล ก็จะต้อง เอาปัญหาหมอกควันไฟป่าเนี่ยเป็นวาระ ของพื้นที่ตนเองเลยเป็นวาระสำคัญ
ครับ อืม
ที่จะต้องแก้ไขเป็นอันดับแรก
ครับ
นะครับเพราะว่า พอเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วมันส่งผลในภาพกว้าง นะครับในภาพกว้าง อีกปัญหาหนึ่งที่ผมอยากจะขอยกมาคุยก็คือปัญหาเรื่องการชิงเผา
ครับ
นะครับ
ครับ
การชิงเผาเนี่ยมันทำได้สองอย่างก็คือชิงเผาโดยเจ้าหน้าที่ นะครับกับชิงเผาของประชาชน
ครับ
ชิงเผาของเจ้าหน้าที่นี่คือเขาพยายามที่จะลดเชื้อเพลิง
อืม
ในพื้นที่ที่เกิดไฟบ่อยๆเพราะว่าเรามีสถิติอยู่แล้วนะครับสถิติย้อนหลังสองปีสามปีเนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่าพื้นที่
ครับ
ที่มันเกิดไฟไหม้เป็นประจำเนี่ยคือพื้นที่ใดบ้าง
อืม
สำหรับในปีนี้ถ้าหากว่าสถานการณ์เอลนิโยลานิญาอะไรต่างๆมันค่อนข้างรุนแรง เราก็จำเป็นจะต้องลดเชื้อเพลิง
ครับ
นะครับ ลดเชื้อเพลิงก็คือการกำจัดเชื้อเพลิงก่อนถึงฤดูไฟป่าก็เป็นการชิงเผา ทีนี้การชิงเผาโดยเจ้าหน้าที่เนี่ย มันก็มีการควบคุมนะครับแล้วก็มีการกำหนดบริเวณพื้นที่เผาแล้วก็กำหนด ลักษณะของป่าที่จะชิงเผาด้วยนะครับ
ครับ
ต้องเป็นป่าเต็งรังเท่านั้น
อืม
ป่าอื่นเราไม่ให้ชิงเผาเลยป่าเบญจพรรณป่าดิบป่าดิบแล้งดิบเขาไม่ได้เลยต้องเป็นป่าเป็นป่าเต็งรังเท่านั้น
ครับ ครับ
ทีนี้การชิงเผาโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่ค่อยห่วงเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราปฏิบัติตามหลักวิชาการ แต่การชิงเผาโดยพี่น้องประชาชนเนี่ย ซึ่งอยู่ในพื้นที่ป่าแล้วเกรงว่าไฟป่าเนี่ยจะลามจากป่าเข้ามาหาบ้านของตนเองเนี่ย
ครับ
วิธีการก็คือเขาก็เผาซะก่อน
อืม
เผาจากบ้านตนเองออกไป
ครับ
ไม่ให้มีวัสดุเชื้อเพลิงที่จะลามมาติดบ้านเขา นะครับ ทีนี้การที่ชาวบ้านชิงเผาเนี่ยเพื่อทำลายเชื้อเพลิงไม่ให้ ลุกลามเข้ามาติดบ้านเขาโดยการเผาซะก่อนเนี่ยเผาออกไปเนี่ยแล้วไม่ได้ควบคุมครับ
โอ้
ไม่ได้ทำแนวกันไฟ
ครับ ครับ
แล้วปล่อยให้เผาลามเข้าไปในป่าโดย โดยที่ไม่ได้ดับเลย
อืม
นะครับไร้การควบคุมผมเรียกวิธีการเผาแบบนี้ว่าเผาไม่มีเหตุผล
ครับ
เผาไม่มีเหตุผลเลยคือปล่อยให้ลามเลย
อืม
ซึ่งเราจะเจอมากที่สุดที่จังหวัดแม่แม่ฮ่องสอน
ครับผม
เพราะว่าแม่ฮ่องสอนเป็นพื้นที่ป่าประมาณเกือบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
แล้วก็ชาวบ้านอยู่กับป่าทั้งนั้นนะครับปัญหาที่แม่ฮ่องสอนจึงเกิดจากเคสที่ผมยกเนี่ยชิงเผาโดยชาวบ้านเนี่ยมากที่สุด
ครับ
นะครับ
ครับ ในส่วนของการดำเนินการก็ถือว่ามีการขับเคลื่อนงานด้วย ตรงส่วนนี้เองถือว่าชัดเจนนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีมาตรการในการที่จะดูแลและป้องกันทั้งใน เอ่อ ในส่วนของในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวอย่างที่เราได้คุยกันไปตรงส่วนนี้ด้วย
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นการที่ให้ข้อมูลกับประชาชนนะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของ เอ่อ พื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับ ในส่วนของ เอ่อ เหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดในแต่ละพื้นที่ก็ถือว่ามีความแตกต่างกันไปรวมถึงสภาพของพื้นที่ป่าใน ในแต่ละพื้นที่นั้นๆด้วยนะครับ เอ่อ ในช่วงนี้อยากจะเปิดพื้นที่ให้ท่านละฮะในการที่จะ เอ่อ พูดคุยสื่อสารกับประชาชนด้วยนะครับท่านครับในส่วนของ เอ่อ สถานการณ์ในเรื่องของหมอกควันและไฟป่าถือว่าเป็นสถานการณ์ในภาพรวมที่แน่นอนนะครับว่าส่งผลกระทบในวงกว้างนะครับ ในส่วนนี้เองท่านอยากจะสื่อสารไปถึงประชาชนในส่วนใดบ้างครับเชิญครับ
ก็ สำหรับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยทุกฝ่ายเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะเจ้าที่ในพื้นที่อย่างเดียว
ครับ
แม้แต่ผู้บังคับบัญชาระดับสูง นะครับที่อยู่ปฏิบัติงานอยู่ที่กระทรวงก็ดีที่กรมก็ดีหรือที่ทำเนียบรัฐบาลก็ดี
ครับ
มีความเป็นห่วง กับเรื่องปัญหาหมอกควันไฟป่าเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็อยากจะขอ ความร่วมมืออย่างเต็มที่เลยจากพี่น้องประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่สิบจังหวัดภาคเหนือของเราเนี่ย นะครับเพราะว่าปัญหาไฟป่าในปีนี้มันชี้ให้เห็น ถึงที่มาที่ไปหลายๆประการ นะครับว่า สิ่งที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติมาแล้วไม่ว่าจะเป็นการชิงเผาในพื้นที่ที่มีเชื้อเพลิงสะสมจำนวนมาก การสร้างเครือข่าย ของพี่น้องประชาชนนะครับที่จะให้ความร่วมมือกับ หน่วยงานในเรื่องการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าเนี่ย ถึงเราจะทำกันอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม
ครับ
นะครับแต่ว่าปัญหาก็ไม่ได้ลดลงเท่าไหร่นัก ก็แปลว่ายังมีพี่น้องประชาชนอีกเป็นจำนวนมาก ที่ยังไม่เข้าใจนะครับแล้วก็ยังที่ยังพยายามที่จะเป็นผู้ก่อปัญหา ในเรื่องการจุดไฟเผาป่าซะเอง นะครับทำให้ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้ลดลง
ครับ
โดยเฉพาะปีนี้ปัญหาเพิ่มขึ้นจำนวนมากนะครับฉะนั้นในปีหน้า เราก็จะถอดบทเรียนการปฏิบัติงานของเจ้าที่ในปีนี้ทุกๆมิติเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การ ดำเนินการก่อนถึงฤดูไฟป่า การดำเนินงานระหว่างฤดูไฟป่า
ครับ
นะครับแล้วก็การติดตามผลการปฏิบัติงานหลังจากฤดูไฟป่าผ่านไปแล้วเนี่ยเอามาถอดบทเรียน แล้วก็จะเป็นข้อปฏิบัติของทุกฝ่ายนะครับที่จะต้องร่วมมือกันในปีหน้าต่อไปในปีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผม อยากจะให้ปัญหามันลดลงแล้วก็ยุติโดยเร็วที่สุด นะครับเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบ ในช่วงฤดู เทศกาลวันวันสงสงกรานต์นะครับซึ่งจะมี นักท่องเที่ยวจำนวนมากเนี่ยมาที่ภาคเหนือมาที่โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนจำนวนมาก
ครับผม
ถ้าหากว่านักท่องเที่ยวมาแล้วก็มา ประสบปัญหาหมอกควันไฟป่าเนี่ยจะทำให้บรรยากาศ ของการท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งสร้างรายได้ให้กับพวกเราให้กับพี่น้องที่อยู่ในสิบจังหวัดภาคเหนือเนี่ย นะครับอาจจะ นักท่องเที่ยวเขาอาจจะเบนเข็มไปเที่ยวที่จังหวัดอื่นแทนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุด
ครับ อืม
ก็คือ เรื่องปัญหา ของ พี่น้อง
สุขภาพ
เรื่องเรื่องเรื่องสุขภาพ
เรื่องของสุขภาพครับ
เรื่องระบบทางเดินหายใจ
ครับ
นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลย ไม่อยากจะให้พี่น้องเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้
ครับ
นะครับดังนั้นก็ต้องช่วยกัน ลดและขจัดปัญหาหมอกควันไฟป่าให้ได้
ครับ
นะครับ
ครับ เน้นย้ำในเรื่องของ เอ่อ การประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการแจ้งเหตุไฟป่าหรือว่าสายด่วนด้วยนะครับท่านครับในช่วงท้ายนี้ครับ
ครับ ครับเเราสามารถนะพี่น้องสามารถที่จะแจ้ง การพบเหตุไฟป่าได้ที่สายด่วนหนึ่งสามหกสอง นะครับซึ่งเป็นสายด่วนของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสำหรับในพื้นที่เนี่ย นะครับแจ้งได้ที่ส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่าของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหก ได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับ เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับแล้วก็ สำหรับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ปฏิบัติงาน อยู่ในพื้นที่ขณะนี้ ก็ทุ่มเทนะครับพละกำลังแล้วก็ปฏิบัติงานกันเกือบจะทั้งวันทั้งคืน
ครับ
นะครับผมได้รับรายงานตลอดเวลา นะครับแล้วก็รายงานให้ท่านผู้บังคับบัญชาทราบตลอดเวลา
ครับ
ถึงการแก้ไขปัญหาของเจ้าที่แต่ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับที่จะช่วยกัน
ครับ
ไม่จุดไฟแล้วก็เจอไฟเมื่อไหร่ก็ไปช่วยกันดับ
ครับ
นะครับให้ปัญหามันลดลงให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ
ครับวันนี้ขอบคุณดรกมลชัยคชชาผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก นะครับ ขอบคุณท่านครับ
ครับครับขอบพระคุณครับ
มาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ และท่านผู้ชมสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะไม่สร้างปัญหานะครับในเรื่องของการเผาป่า หรือว่าการสร้างหมอกควันในห้วงระยะเวลานี้ด้วยนะครับ นี่คือความสำคัญที่เราต้องร่วมมือกันในทุกภาคส่วน ภาครัฐขับเคลื่อนงานแล้วนะครับ ภาคประชาชนก็หน้าที่จะต้องให้ความร่วมมือนะครับและเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญด้วยนะครับ นี่คือรายการความสุขประเทศไทยครับ ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการให้เกียรติติดตามรับชม ผมและผู้ร่วมรายการรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ